Hi สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะมาพบกับจุ๊บแจงกับพี่กิต EVAGAMER กันอีกแล้วค่ะยาฮู รอบนี้นะคะเรามาอยู่ใน Squid Game นะคะซึ่ง Squid Game อันนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นด่านใหม่เลยก็ว่าได้นะคะและอีกอย่างหนึ่งมีการแบบเกณฑ์กันมาบอกด้วยนะว่าสำหรับ map นี้ที่เรากำลังจะเข้าไปเล่นกันนั้นอาจจะเป็น Squid Game ของซีซั่นที่สามซึ่งจะเป็นของซีรีส์จริงๆด้วยไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะคะสนุกขนาดไหนแล้วเราจะรอดไปได้หรือเปล่าเอาเป็นว่าถ้าทุกคนพร้อมแล้วก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลย
โอ้ โอ้โหนี่มัน spoil เนื้อเรื่องเลยนะเนี่ย
เออเห็นเขาบอกว่า Squid Game อันเนี้ยอาจจะเป็นด่านใหม่ของซีซั่นสามก็ได้อะพี่กิตไม่รู้ว่ามันจริงหรือเปล่าอะแต่ว่าเดี๋ยวเราไปลองเล่นกันดีกว่า
โอ้โห โดน spoil แล้วเนี่ย โอเคเขาจบรอบพอดีเลย
นี่ๆๆตอนนี้รู้สึกว่าจะมีคนเล่นอยู่เปล่า
น่าจบรอบพอดีเลยดูดิ อ๋อเพิ่งเริ่มเขาเพิ่งเริ่ม
นี่
โอ้มันแข่งยังไงอ่ะ
อ๋อก็คือให้เราขึ้นไปโหนบาร์อย่างเงี้ยเหรอแล้วไงต่อกระโดดไปกระโดดมา
อ๋อแล้ว แล้วไงเออแล้วไงต่ออ่ะ มีเพลง
คือข้ามฝั่งเหรอหรืออะไร
เอ้ยอะไรอ่ะแค่ข้ามฝั่งมันก็ไม่เห็นมีอะไรนี่
ไม่รู้อะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ
เฮ้ยเพลงอะไรเฮ้ย
ฮะ
อะไรอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยมันหล่น
เฮ้ย
อู้
เกือบไปแล้วเชียว เฮ้ยบาร์มันหล่นด้วยอะพี่กิตเราจะรอดกันไหมเนี่ยถ้าอย่างงั้นครั้งนี้เนี่ยน่าจะต้องขึ้นอยู่กับดวงแล้วล่ะ
โอ้ no
อย่างอื่นไม่ไม่น่าใช่แล้วไม่น่าจะใช่แบบแข่งอะไรแล้วดวงล้วนๆเลยอะ
เอออยู่ที่ดวงของเราด้วย my god
เออแล้วคาปิบาระนี่คือนายเล่นได้ด้วยเหรอนายแขนสั้นไปหรือเปล่านี่อย่ามาว่าฉันนะมาดูถูกฉันเดี๋ยวแกก็ตาย
เออ เดี๋ยวเขาหัวหัวเขาจะติดหรือเปล่า
อ้าว เออแล้วดูเอามาตั้งสามตัว มาตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่าคนที่เขาจะมาเล่นเกมเนี้ยเริ่มเยอะแล้วนะดูดิเต็มไปหมดเลยอะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าเราจะรอดไปได้ไหม
มาเริ่มเกม อืม เร็วเร็วเร็ว
กติกาการแข่งขันของเราเพียงแค่ทุกคนเกาะไว้ให้ดีและอาศัยดวงของตัวเองให้พร้อมไม่รู้แล้วอะเฮ้ยเอาอะไรดีอะเขาบอกว่าดวงแจงจะพึ่งแบบสีเขียวอะแจงดวงสีเขียวแจงอยู่ตรงนี้แล้วกัน
ฮุบฮุบ เอ้ย อ่ะสีเขียวอ่ะสีเขียวสีเขียวอ่ะ
อยู่กลางๆแล้วสีเขียวสีเขียวอยู่กับพี่กิตแล้วกันอะไม่นะอย่าบอกนะว่าเราตกอันแรกอะพี่กิต
ฮานะ
เฮ้ยทางขึ้นปิดแล้ว
โอ้ no
เกมกำลังจะเริ่มต้นขึ้น เฮ้ย ผู้หญิงคนนั้นอะไรน่ะทำไมเขายืนได้อะ โอเค
โอ้ไม่ใช่สีเขียว
ยังอยู่ เฮ้ยอย่ามาเกาะตรงนี้เยอะไปเลยพี่กิตเอาไงดี
ไปสี ไปสีเขียวอีกอันหนึ่งไหม
โอเคไปไปไป
ทางไหนอ่ะโอ้นู้นนู้นโอเค
ฮึบ ฮึบ ฮึบฮึบ
อุ้ยเกือบสุดเลยนะ
ฮึบ เฮ้ยแล้วถ้าแบบข้างหน้าเราตกทำไงอะ
อุ้ยถ้าเกิดข้างหน้าข้างหลังตกนี่คืออยู่อยู่ยาวนะบอกเลยอยู่ยาวนะ
Oh my god
เอ้ามีคนโดดไปลงไปแล้วเอ้าโดดไปทำไม
แต่ถ้ามันฟู่ปุ๊บถ้ามันฟู่เมื่อไหร่แต่จะโดดเมื่อนั้นโอเคปะ
อ่า
ยังไงยังไงยังไงโฮ้ยรอ้ดอยู่
อุ ยรอดรอดรอดว้าวเฮ้ยมันสีเขียวอันเมื่อกี้ที่เราอยู่นี่
อุ้ยเสียวเสียว ใช่อะดิ
โอ้โห
อะ
เอาแล้วเอาแล้ว
ให้พี่กิตเลือกมั่งเลย เราเราข้ามไปฝั่งนู้นไม่ได้แล้วนะคะทุกคน
พี่ว่า
เราต้องอยู่แถว
เออ
ๆ เนี้ย
ขอขอสีน้ำเงินขอสีน้ำเงินรอบนี้โอ้โหมีคน
เฮ้ยแล้วสีน้ำเงินมันเยอะเกินไปเปล่าเนี่ย
เฮ้ยมีธานอสอยู่ข้างพี่ด้วยดูดิใส่ใส่แว่นยิ้มเลย
เออ เห็นแล้ว หล่อจริงเชียว
โอ้ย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 
เฮ้ย เสียว เสียวเวอร์ เป็นยังไง?
อุ้ยเอ้ย
อุ๊ ย เรายังรอดอุ๊ยเสียว
โอ้สีเขียวจุ๊บแจงเมื่อกี้เห็นไหมดูถ้าเกิดเจาะก่อไว้ก็เหลืออยู่อันเดียวเอาแล้วเอาแล้ว
เออ ยังไงอะ ตอนนี้เราเหลืออยู่ สาม ก้านแล้วพี่กิต เราไงดี?
เหลือน่าจะเป็นรอบรอบสุดท้ายรอบสุดท้ายแล้วเอาสีแดงเอาสีม่วงเหรอสีม่วงก็ได้นะ
โอ้โฮ อะ สีม่วงอะ สีม่วงน่าจะได้อยู่ อันนี้ไม่ใช่สีชมพูนะ นี่คือสีม่วง ดูซิว่าดวงเราจะเป็นยังไงสำหรับรอบนี้
อืม รอบสุดท้าย
ยังไง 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 จะฟู่ไม่ฟู่ ฟู่ตรงเราไหม ฮึบ ฮึบ
ฮ่า
เฮ้ย
พวกเรารอดวู
วู้ฮู้ ชนะแล้
้ โอ
ว เราจะได้สามารถแบบว่าไปเกมต่อไปได้ด้วยนะพี่กิต
้
แต่ว่าจะบอกว่าตอนนี้เนี่ย
เฮ้ย
map Squid Game ที่เราเคยเข้าไปเล่นน่ะ เขามีอัปเดตแล้วนะ จำได้ไหมไอ้หน้าแยกอะ
เฮ้ยเอ้า
ที่แกไปแย่งแฟนโกโกวาแล้วเขามาไล่เราอะตอนนี้มีตัวให้ม่แล้วด้วยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่าตัวใหม่นั้นจะเป็นตัวอะไรและน่ากลัวขนาดไหน
โอ ตัวอะไรอะตัวอะไร
ลุยเลย
โกโก้ โอ้โห
มาแล้วค่ะทุกคนสำหรับแบบนี้นะคะจำได้ไหมที่เราเคยวิ่งหนีน้องโกโกวากับแฟนแล้วก็เจอร่างหน้าแยกของเขาด้วยดูดิน่ากลัวมากเลยเนาะแต่ว่าครั้งนี้นะคะเขามีตัวใหม่มาเป็นธานอสหน้าแยกมาอีกตัวแล้วค่ะทุกคนแล้วดูดิท่าทางเขาเท่มากเลยนะอยากเป็นนะเท่าไรเนี่ย
ไนท์แมร์ดอ เฮ้ย โอ้โห จะเป็นไงอะเท่าไหร่อะ
โอ้โฮ สี่ร้อยสี่สิบเก้า
สี่
Robux
โอ้โหแพงจัง
ใช้ได้เลยอยากรู้อะว่าเป็นยังไงอะเดี๋ยวเราค่อยมาเป็นดีกว่าเนาะก่อนอื่นเลยนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูกันดีกว่าว่าสำหรับ map นี้มีอะไรอัปเดตเข้ามาแล้วบ้างรู้สึกว่าจะมีห้องใหม่ด้วยนะพี่กิตแล้วก็จะมีตัวใหม่แต่ไม่แน่ใจว่าห้องใหม่มาหรือยังอะดิไปลุย
เออไปไป let's go
วืบ
อุ้ยมาถึงก็เจอเลยอ่ะ
ว้าย ฉันเป็นแฟนคลับคุณค่ะคุณธานอส
เอ้ย
<laughs> ดูเหมือนว่าตอนนี้ธานอสเขาจะไม่มีสติแล้วนะคะทุกคน
เขาคลั่งเขาคลั่งแล้วอุ้ย เขาเหมือนซอมบี้ตัวยักษ์นะ
เออ
อุ้ย
อุ๊ยแล้วท่าทางการวิ่งเขาแบบดูน่ากลัวมากเลยอะเราไปหาดูดีกว่านะคะว่าที่นี่เนี่ยเขาจะมีห้องอะไรใหม่ๆบ้างหรือเปล่า
ไปไปโกโก้
อะ ตอนนี้นะคะ
ตายมา
เอ่อ อุ๊ย อุ๊ย พี่กิตวิ่งพี่กิตวิ่งอ้า
อุ้ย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 
ย ไปแล้ว
โอ้ ยโอ้ยจุ๊บแจงว้า
อุ๊ยไวด้วย เขาวิ่งไวมากค่ะทุกคน ช่วยด้วย อย่า อย่าทำหนูค่ะธานอส อะเฮือ
ไม่รอด
ตัวนี้วิ่งไวกว่าโกโกวา
เออจ้ำสุดๆอ่ะ
เออ
อุ้ย
โคตรโหดอะแล้วดูดิ
ไม่เห็นโกโกวาเลยนะตอนนี้เห็นแต่ธานอสเนี่ย
ใช่ หรือว่าเขาจะแบบไม่มีโกโกวาแล้วหรือเปล่ามีแต่ธานอสอย่างเดียวหรือเปล่า
โอ้ยจุ๊บแจงจุ๊บแจงไว้โอ้โห
ไปแล้ว เดี๋ยวออกมาแล้วพี่กิต ไปเร็ว
อุ้ยโกโกวาอยู่ฝั่งนี้
โอเค มา ๆ ๆ พี่กิตมา เราไปดูห้องกันดีกว่า ตอนนี้นะคะ เรากลับเข้ามาอยู่ใน map ที่เราคุ้นเคยกันเป็นอย่างดี แต่ว่าไม่รู้ว่ามันจะมีห้องใหม่อัปเดตเข้ามาหรือยัง รู้แต่ว่าตัวใหม่ที่มันเข้ามานั่นก็คือคุณธานอสนั่นเองครับผม
ทางนี้เหรอทางนี้มันอุ้
ทางไหนดีพี่กิต
ไปห้อง ไปห้องไอ้นี่ก่อนก่อนไหมห้อง
ไปๆ ๆ
มิงเกิล
ไป ๆ ๆ ไป Mingle ก่อน เพราะว่าห้องอื่นเนี่ยยังไม่รู้ว่ามันจะมีอัปเดตมาตอนไหน
หัวจุยอุ
ไปเร็วว้า
ย
ย วิ่ง
หักมุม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 
ฮึ บ หักค่ะ หักแบบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์มันมา
โอ้ โอ้โหหน้าหลังเลยทำไงเนี่ย
โอ้โฮ โอ้ คอมโบคนเป็นแฟนกันมันก็อย่างงี้แหละนะ
เออ
เฮ้ย ถามจริงมันยากขนาดนั้นเลยเหรอพอตัวเริ่มเยอะขึ้นน่ะ
มัน
มันยิ่งแบบยากนะคะทุกคน
มันดูยากขึ้นแล้วมันดูมันไม่ติดเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะ
ฮึบ ใช่
โอ้ยมันไล่ถึงนี้เลยเหรอ
ไปพี่กิตไป พี่กิตออกมาเร็ว ทางนี้น่าจะปลอดภัยสุดแหละ ดีกว่าห้องรออะ เพราะว่าห้องรอธานอสเข้าไปบุกแล้วอะ ทุกคนตามเรามา
อืม โอ้ย
รอฉันด้วย ฉันอยากรอนายนะ แต่ว่าฉันรอไม่ได้ดิ
ตรงไปตรงไปตรงไปพี่ว่าตรงไป
โอเค เราเลาะริมไปเรื่อยๆนะคะทุกคน
โกโก เมื่อกี้เห็นโกโกวาวิ่งอยู่ตรงนู้นน่ะ
เออ
อุ้ยอุ้ย
อุ๊ย ว้าย นั่นไง เห็นโกโกวา
โอ้โห
ไหมเนี่ยมาจริง
โอ้โห
เฮ้ย
มันเกิน
ยากไปเปล่าเนี่ย
แล้วไม่ต้องแจ้งมีมงกุฎบนหัวน่ะ
ไม่รู้เหมือนกันแฮะ ทำไมอะ
เออ
ไปเลยพี่กิตไป
โอเค let's go
ฮึบ
ไปไหนดีกันรอบนี้
ทางไหนก็ได้ที่ไม่ใช่ตรงนั้นน่ะ
เฮ้ยข้างหลังโกวาเอ้า ลงมันอะไร
<laughs> เดี๋ยวแจงรออยู่ตรงต้นไม้นะพี่กิต
โอ้โหอะไรวะธานอส
ธานอสดุจัด ทางนี้แล้วกัน ไป
ไปไปไปเปลี่ยนฝั่ง
เฮ้ยพวกนายอย่ายืนล่อกันอยู่ตรงนี้สิ ไม่งั้นเดี๋ยวมันก็วิ่งมาตรงนี้กันหมดหรอกโอ้โฮ
เออ
พวกเขานี่ไม่
อุ้ยอุ้ย โอ้ย โอ้ย
เฮ้ ย ๆ ๆ ๆ ไปแล้ว
วิ่ง
ไปแล้ว
วิ่งมาถึงฝั่งนี้เลยวิ่งมาถึงฝั่งนี้โอ้ยโอ้อะ
ฮู้ ว้า <laughs>
โอ้โหมันมันมันโหดขึ้นกว่าเดิมอ่ะ
ใช่
แย่ละ
แจงอยู่ลึกสุดใจอะตอนเนี้ย
อืม
โอ้โฮ น้องโกโกวาก็มา ธานอสก็มี ชอนซูยังมาอีก นี่คือห้องอะไรเนี่ย อุ๊ย ๆ ๆ ๆ อุ๊ย
เอ้า
อุ๊ย พี่กิต
จะมิงเกิลยัง
แกอยู่ห้อง ห้องกีฬาสี
โอเคพี่กำลังไป พี่กำลังไป
มันมีอันเนี้ยห้องอัปเดตใหม่ที่มันเข้ามา ก็คือห้องกีฬาสี จริง ๆ แล้วยัง เรายังไม่เคยลงเลยเนาะ พี่กิตเกาะกำแพงไว้พี่กิต
ว้า
เฮือ
โอ้โดนเกาะไว้ก็ไม่อยู่
เนี่ยแหละห้องใหม่
โอ้มาไถในขนาดนี้เนี่ย
แต่เมื่อกี้ห้องกระจก เอ๊ย ไม่ใช่ห้องกีฬาสีอะ มันมีชอนซูยืนอยู่ตัวหนึ่งด้วยนะ แต่รู้สึกว่าชอนซูตัวนั้นจะไม่ทำอันตรายเราอะพี่กิต
เออนิ่งๆนะนี่ก็อยู่เฮ้ยมาแก้ห้องห้องกีฬาสีห้องกีฬาสีห้องนี้จำได้เลย
ใช่ นี่ ๆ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  เนี่ยดูดิ
เออมาทำอะไรอ่ะ
ชอนซูหน้าแย่เขาไม่ทำอะไรเราเลยอะ โอ้โฮดูขาเขาดิ
โอ้ โอ้โห
ขาเขามีลายกระต่ายด้วยอะ
น่ากลัว
เขาทำอะไรเราเปล่า ฮึบ โอ
อุ้ยไป้เกาะข้างหน้าเลย
เกาะได้ด้วย
โอ้จุ๊บเจไปเกาะอย่างเงี้ยเลย
อย่าง งี้คือต้องแบบหึงแล้วเปล่า นี่เรา
โอ้โห
ตายแล้วเขิน เกาะอยู่นะคะเนี่ย และห้องนี้นะคะก็คือห้องใหม่ที่ตอนแรกเราเข้ามาเล่นมันไม่มีเนาะ แต่ว่าตอนนี้เขาอัปเดตมาแล้วนะคะ
อืม
เป็นห้องสายรุ้งกีฬาสีที่เราเคยมาเล่นกัน ไปดูกันต่อดีกว่านะคะว่าจะมีห้องอื่นอีกหรือเปล่า ไป
โอ้ระวังนะจุ๊บแจงอุ้ยก่อนสู้มาแล้ว
ว้าย พี่กิตไปแล้ว อ๋อ ห้องกระจก เราไปไม่ได้พี่กิตว้าย
เฮ้ย โกโกวามาแล้วจุ๊บแจงอ่ะ
ตัวใครตัวมันค่ะ แจงวิ่งแล้วจ้า
โอ้โนทางตัน จุ๊บแจงวิ่งตามจุ๊บแจงแล้วจุ๊บแจงไปแย่งแฟนเขา
แจงเห็นแล้ว
ทางตันทางตัน
โอเค ไปไปไป มันทำอะไรฉันไม่ได้หรอกยองฮีอะ
อุ้ยทางนี้ว่ะ
แกจะกลับมาแย่งแฟนฉันอีกแล้วใช่ไหม อืม ฉันไม่ได้แย่งสักหน่อย
อืม
ฉันก็แค่กอดเขาเฉยๆเองอะ เนี่ย คนเรามันก็ไม่เคยโทษคนอื่น เอ๊ย คนเรามันก็ไม่เคยโทษ
โอ้ยนี่ไงนี่ไงเจอเลย
ว้า ยนั่นไง มันกระทืบฉันจริงด้วย คนเรามันก็ไม่เคยโทษตัวเองอะเนาะ มันไม่เคยโทษคนของตัวเองหรอก มันโทษแต่เราอะ มาพี่กิตมา ทางนี้ทางนี้
โอ้ทาน
ทางนี้แล้วกัน
ทานอสคุมโซนอะ
เออ ธานอสเขาไม่ให้เราทำอะไรเลยอะ ไม่ให้ลืมตาอ้าปากใดๆ ทุกคนคะ เราจะไปหาห้อง Mingle ให้เจอให้ได้ เราจะได้รู้ว่าห้อง Mingle มันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปหรือเปล่า
มาเร็ว
<sighs> กลุ่มปะกลุ่มปะเกของเรา ไป เราจะต้องเจอมัน เฮ้ย มันจะลากอะไรมาปะเนี่ย ไปไปไปพี่กิตไป คนน่ะบอกว่าอย่าตามเรามาได้ไหม
มามา
เฮ้ยเจอแล้ว <gasps> อุ้
โอ้
ย มีประตูไหนเปิดแล้วหรือยัง
กุมบะกุมบะเก
ไม่มี
เอาไม่มีอะไรเหมือนเดิม
ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย มีห้องใหม่อัปเดตมันแค่ห้องเดียวเท่านั้นเองอะ
โอ้ no
นอกนั้นเหมือนเดิมหมดเลยนะคะทุกคน โอ้โห มุมเดิมเลยอะฉันปีนแล้วฉันปีนกำแพงละ
โกโกวาเข้าไม่เข้ามาแล้ว
ไม่ต้องมายุ่ง นี่ฉันอยู่ตรงนี้แหละ <chuckles>
เฮ้ย
โอเคค่ะทุกคนครั้งนี้นะคะ เราสองคนก็มาอัปเดตให้ดูกันแล้วนะว่า พอมันมีอัปเดตใหม่เนี่ย มันจะมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปบ้าง ซึ่งแจงบอกตรงๆเลยนะคะว่าสำหรับแบบนี้นั้นยากกว่าเดิมเยอะมาก พอเขาอัปเดตตัวใหม่มาใช่ไหม
เออ
หนึ่งคือธานอสวิ่งเร็วเวอร์
ใช่
แล้วก็คือแบบ มันมีสามทางอะ เหมือนเรามี space ในการวิ่งอะเท่าเดิม
น้อยลง เออ
ใช่ เรามี space ในการวิ่งเท่าเดิม แต่มันมีตัวเยอะขึ้นนะคะ
ศัตรูเพิ่มขึ้น
ก็คือแบบโอ้โหวิ่งไล่เราจะจัดเลยกว่าจะหาเจอแต่ละห้องเนี่ย ยากเหมือนกันนะคะ เอาเป็นว่าครั้งนี้นะจุ๊บแจงกับพี่กิคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าใครชอบเกมนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับพวกเราด้วยนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะเวลาที่เราลงคลิปใหม่ๆเพื่อจะได้ไม่พลาดกันนะคะสำหรับครั้งนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบา
เจอกันจ้า
ย
ยาฮู